ท่านหมอบอกไอ้ผาคนป่วยมาอยู่ซุกฉลาเนี่ยเออย้อยได้ก็ได้ขอไม่ได้ด้วยดยหมอมากินอาหารอยากเปลี่ยนใจได้หน่อยอยากเปลี่ยนใจอยากเปลี่ยนใจได้เหมือนกันเปลี่ยนใจไม่ได้เนี่ยไม่ได้เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นการจะเข้าไปสักยมสักยาเลยดููนเดียวว่ากินอาหารแ็่สี่มื้อได้ตั้งใจแน่บังมื้อสามมื้อสี่มื้อวันกินข้าว ที่กิ่งม่วงแท่นเขามันจดขึนีนีฮแทงก้นกอนไปแล้วที่เข็มยา <c oughs> ได้บ่มนี่มมยานเข็มยาคนหน่งโมยาน <c oughs> một hơi chắc chưa à khẳng lệch ao phi đậu người phá ai sinh mò còn nó một đi nhiều về mau luột đấy เป็นย um, oh, no> uh. no ังไงเคยขึนรถบ่บ่เคยอีกมาเคยไปทำงานไทยอยู่เลเม็ดเลยเนาะไปกดเบอ่เนาะดผแล้วบอกว่า มาลถจกเคื่อนไหมเคเตไปไทยอยู่เนาะเราบิงเบงบวเนี่ราจะไปขนาดชวงไปตัดผมไุ่ไปแมนมือว่าถือว่าอ่เมื่อยเมื่อยบ่งเจ็บท้องแหงเนาะมปุ่นม่นทองนเนาะหลวพอนี่โอ้ทว่านั่นดีนี่นูนนี่หายใจไม่ใจเรื่องคุณเนี่แม่ไม่เลย นองยังไปเยี่ยมลูกน่งบ่นางเัน้องสั่งนงกน้อยหน่อยน่องดเาน้องนอินเดียนองอินเดียนะน้องอินเดียเ่าน้องกองค่ำบ่เกือนำเี่เอาได้พาน้องไอ้ลูของกันนงก็นึ่งคุณยายอไปหาแม่เพื่อนดูนี่ด้ไปยไปรอบนึ่งสไอ้น้องมวยเราไปหาหมอคนไปน วันนี้ไปพ่อบันนี้พุ่นเนีนะหมอเราบมแว่ตัดผมบ่กรับเชียรกันตัวกันเราเอาตัวนี้รอดกันเนาะรอดเหเพิ่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้ให้เพิ่นตัดสินใจเองเพิ่นเนาะอ๋อขอบบบังคับเพิ่นได้พี่น้องเลยนี่กคือความสมัครใจของเพิ่อนอ๋อพี่น้องเในตอนนี้กับมะฮอดชุกชลาแหรอเนาะชุกชลาเขต นองสะพังเมืองไซบุรีแขงวงสวรรณเขตนี่แหละพาทางไอซิงเผ็นหรือว่าบาซิงเพ็น่อนี่และพี่น้องมามหาหมก่อนเพื่อว่าอาการนักเติบได้นีจ่จากมาหาหมเปิดเยอะบางเนี่ยอ่าเป็นปิดบ่คือเชโมยอ,อยู่แทะน,นี่ เงินงัวเงนควายเขาเนาะเปิดอยู่เด็ดๆอันนี้เปิดอยู่ทั้งบ่าวซิงกับ่านเข้มอยู่บ่เป็นสัก้นได้จับมดเลยบ่าวเป็น่านเน้อแปโลงบานนี่ อ้าลงมาบบาสิงอ <abonn> <h az ring> ่าลงมาลงมาคือเพิ่นไขเพิ่นไขอยู่เนาะนะกอะไนามวงทหมอนี่ก็ได้สิบสองโมงด้ตอนนี้

เราบกมวลมวนะมึพ um, ักเที่ยงอย่าหาเด้ออย่าไปเล่นป๊บได้หมมาโดหัวเล่นป๊บโมอไรเลยเคยมาบ่ในหมู่บ้านบ่เคยมีจู่แบบออกความคิดเห็นมีอย่างอื่นไบ่บิจาอบบ

mỏ phần hãng bực nhanh đi lên đó mọi người làm trên mặt ấy đâu phân có bỏ phần, người làm móng mặt bóng bên phần, hổ đâu.

สีสบ่ะสี่สิบโลอ่่ได้สี่สบโลเนาะการมองผลมาออารพี่น้องเนยพอดีเพ่ไปกินข่าวเพระแม่ไปบอกคนโรเอาไปไปสิงไปนกมาคนดวเรื่องคือใจแห้งแค่วันเนาะเป็นจังไรกระบอกคนเด้อบอกตามมาการจะเป็นอะไรนะ กเบ่เป็นจะงงวะสิมงงตรงไหนง่านี่หั่นก็เป็นบ้านนี้บหรือว่าก้อนหันเป็นยู่บ่ก้อนหั่นเป็นเลาว่าเป็นรอบที่สามอ๋อเป็นรอบสามเ่อแล้วใช่ไหมนักนันเลามึงนักเงนี่ยังมือไปปวดยังบอไปปวดใ่เลยใน้ามึงมือนก้อนปั๊บเลยเพื่อนะมัน่ทอ ลปเบิรนกันแบบคินเผาแินเผาบตรงเวลาเลยลอยเกลือน้ำเต็มหลังเา,าทีออาท่ันั่เกินข้าวมื้อละเ่อะินา่คอยตรงเวล,ลาเนาะ,ข,ะขึ้น ก,ก็นกนที่ทองจมาดยินเ่ยค่ะมาพอัวให้ปอดคลยนะคะรอมตรวจผ้าพ,พันแผให้ตรงกับดับหใจค่ะเพื่อวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะเห็นโมมากินหน้าียเปลี่ยนใจได้ไอยาเปลี่ยนใจอยกเปลี่ยนใจได้บาการเปลี่ยนใจไม่ได้ได

นี่ล่ะจะเป็นวากันอกนึงเนาะบก็จเพ่นลเ่ะเบิ่นจะสิฮู้พ่น่ใครใครองห้ทางเบิ่จะหละอยามากินเนาะเเบิ่งอาการว่าได้ยังเจ็บบ่หรือว่าทางไหนทางกัน เจ็บนี้ต้นเกิดได้แทงเข็มยาอยู่บ่แทงยูก็แท่ยาบ่เคยอย่บ่กินี่มีอมโม o แกอเสบมานการแดงการเช้าอ่าไม่เคยยังไม่เคยกินว่ายว่าเราเป็นคนเล่น่อนไปทัวรที่มันแบบยาที่วันบุมยยาสิกินนะเจคนอยบ้งแม่โอเคยเห็นอยู่บ่ เราหาเครื่องไปขายเลยยังผูกเราหาไข่มดแดงไปขายหนุ่มหิ่งเลยเลยแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ไทยไทยบ้านพูนสวนอ้อยคูไปเพิ่นรับเพิ่นไปพออยู่ที่พระเจ้าอ๋อนะนี่เป็นอะพ่อแม่ได้เลิกไลน์เนี่ยข้างกันไปได้กะบแล้วควบกับควบมือขาใจพ่อแม่ได้ แมนแมนโอเคมอแล้ก็ยังหูเนาะมองคปมาเห็นเราหาเครื่องบิขาอยู่อ๋อเพิ่งยิตงย่างผ่านแถวนี่นะแต่บุคคลเขาห้าหูมอนี่เราาอืม Ừ. chúng ừ. tôi <laughs> ừ. ừ. à, <laughs> <laughs> à. là ai? Bố khơi hiện là ai? Thơm phốt. Thưa lẽ, thưa chắc mình bao xí. Ai nhảy, bơi nón ngầu vậy. Khơi khâu, khơi khâu. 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 Khơi khâu, khơi khâu

หมอเจ็บม่ามันาไม่มูแดงครบเจาหรยาไปเ็บเราไ้าอนมากหามอวาง้กิน้าวาหมอยหายฮิมาขายแล้วเนี่ยแนนหายพวกน้แล้วอะ

<laughs> à, à, hai mươi à, đi vào bố khơi mình phải hết con mòi hết con đấy phần đi lại ồ lại hành เปนเก่งบบเป็นเก่งะฮ่นกอยกป็นยังเก่งนะคอยพูดถึง่อยพูดถึงเข้มเลยเลยอยยังเก่งเลยคอยเก่ง่อยเห็ุก้นอยางแข้งเนยคับน้ก่อยกระไรคอยย่านอย่างนั้นนัอยกระไ ฮักคากุนยังเก่งวะได้มาจิงอือโอ้ลูกได้ซักแล้วลูกได้น่ะอ่ามึงกอนมงกสกเส้นเดี๋ยวเราใส่ลำกำเกลือไปใส่ยูุ่นใส่ยู ใส่ยูเรนเดิวโดยเราอยู่ตู่ไงอยนกับเลยสานเนี่ยมีไปเรื่อยเลยหมอกันสวนอ้อยดิแทกับอันาใส่เป็นใส่ยูงมอให้มอคนเบิ่งเนาะพราออยู่หันบมมีคนเบิ่งพันนี้พาเบิ่งเราลยขาดวิตามินเนาะแทก็เป็นพาไปกดนั่นแหละดูองค์กรไปว่าะกันอยูู่นเดียวกินอาหารกีบริได้ บังมือสามมือสี่มือบริกินข้าวที่กินบังม่วงแทนข้าวมสซื้อดฮแล้วก็ขุดจิโร่มากินจิโร่ดิบเัอูว่ง่จิโร่ดบมึง่งเลยกับมูฮูเลยก็เห็นเราายุ่อกับกับเขาใจว่าเราเราอยู่แบบใดเป็นแบบใดแค่นก็เห็นแต่เราอย่างคล้ายมี่ยังก็คล้ายถือก็เห็นค้ายกับปูค้ายหอย ม่วงเห็นแล้วขาเลยเยอะโม่ขอเขาแจ้จว่าเราอยู่แบบใดอยู่ก็ภัยนะก็ฮักก็พูดคือกันกะนี่เห็นเราเลอยู่กูมีบอลอยู่ทางอแอนเพิ่นได้มาพ่อเนาะพ่อได้ได้ถ่ายท่างลงไปท่างพวกเราพูนใหญ่เห็นนะกะอีตนม,มาเมื่อนี้บัดเห็นนอนกูทุเจ้าก็ตั้งมาบังเอิญเห็นที่เสริมไว้กะมาพ่อเป็นสองสามมือแล้วเมื่อนี่แบบมาบัดดุเอิญบุกทำมาเป็นยันง กคือสีอาการแห้งหยดๆกันจังจากมาหาหมอเนาะปกตินี่ชวนกับบวมาเนามีสองคนในอยู่หันราชีเดือกประน้ำไผ่แต่เราเดือกมาล้างสบู่นปกตินี่ชวนไปเป็นจริงเขาบาวเต็นท้ทมาในช่วงนี้อาคาเพกเหกือนเดิมเียำเป็นน้องเคยสินกะอะนเินก น่าซอยหอมทอเจ็บนะเพื่อนกะเนินต่างประเทศมาส่วนำนอ้เจเป็นอะไรไม่เป็นอะไรบอกสักยาเจ็บบอกมได้วิ่รม้วียในสาบอกถ้ามีอาการนะบอกหมอคนไม่ไปเด้อเออมแต่นอนผักสะกนเด้อเดี๋ยวบุกยันบุกไปสักยาเนี่ยันตื่นเต้นตกใจเนี่ยเอินโนนเดินนพ่กคาับ ก็ยาตัวนี้บอกผมอเเแต่ว่าย่แย่คนบุค่ยซกาย่างระยะเก่งมดห่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกอ่นนึ่งเนึ่งซก่ึ่งซักัวล้ำใสตไหนมินบิดมาไหนต่ซกกระโปงไหนก็เงเป็นอะไรมึนห้หมดใหัวจะจะบอกอาการได้ลยยันอเจะละายบ่ ยาคนเเคยซักเคยเห็นอยู่เนเด็กเคยักยาี่กระเพากับตาลายนะออนนีมีแก้มเอคยซักเขายังตาลายคอยกินข่าวหัได้เดี๋ยวเว้นหุ่งกินข้าวอมนน้ยู่นอกานักก่อนเนอมีอาการอะไรเจ้บอกหมอคนเด้อเรีนว่าเคศยาได้ไ เลื่อนลูกเปตั้งหนาแน่ยันบม่คยซักแย่ยันเป็นตน่อ่คลยัจจะเครื่อแต่เกิดทำมา้เ่นจรบหนแห้งเลยนะเออแต่เราเปลี่ยนใจจากเมื่อคนเล่เมื่อกี้ในหอากาศแล้วนะอากาศเนี่ยเมื่อแล้วแต้มาบดกึงบังคับเล

าว่าเราอยู่แก e ่ใดกับบ like> nah, ุของชค่ะกับูแล้เออเราบ่มีบทอยู่ไม่กัได้เราไม่มีว่าอไรกินเนา้กับสี่สิบพักับห่างชื่น้เนาะิน้ำเลยด้ยด้วยไยากินแบบไรชอบกินเออกินโต๊ะโต๊ะช้นเนาะนาเาเ

มันคือชงีเียงคือกันคือกันัเลยโอ้มนมนี่กาเดือชีมิตเเอ็นเฮ้ยทำมันเถอกวันี้แามาปอดเราหนีเนาะตามคลินิกต่างกับชมิเนาะนี่เนาะกเดืต่างอนัจม่นี้โอน่นอำเกันเ

มนคือเี่ยวไม่ได้กินข่าวก็อดไข่เพิ่นจิ้เนี่ยจังว่าเพิ่นตัวขอกเป็นความไก็เป็นกมี่นแล้วนวล้ำจิ้นแต่มันนวกิมานแน่นอนมแ่ะห้เราักตัวก็ได้เลยด้วย แต่ไอ้พวกอาการก่อนเนาะโดยก็คืออันนี้กับแบบว่ายาแหล่นตามเส้นนั่นแล้วเฮาผูดเฮาเคยซักเลยเฮาก็ยังเป็นได้เพราะว่าเฮามันมันขึ้นเห็ดห้ตาลายอยากไปวินหัวอะไร้ายๆไปวินหัวยามากันกำลงเส้นประมาณประมาณชิปสามนาทีมันก็เส้าได้แล้วนะเขาทางเมืองก่อนเนาะโดยไหนเรานอนตะกอนก่อนเพราะว่าเขาใช้ต้อเกลือเลยกับพวกพูนไปว่ได้แล้วเราต้องกวดก่อนไม่เห็นเพราะว่าเพิ่นยังประจักษ์อาการได้ บางีบางทีกเบื้อต้นคือหมอมันเบิ่งว่าเราถามอาการโดยโถ้าวันบ่เศานี้ก็จารไปกวดเนาะเริ่มใจอ่อนลงเยๆได้สิ่งนี้ก็ได้จนได้ยเพิ่นตัดผมได้ได้เบิ่งครั้งแล้วนี่โยะอ้าวพี่น้องเอ้ยกพาทั้งสิ่งมาหงหมอมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะหมอนีแหละอ่าหงหมอน้อยหรือว่าหงหมออ่าในบ้านนี่เนาะพี่น้องนี่ดบรรยากาศอยู่ โมโม่เนาะพี่นอ้องนะประมาณนี้นะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก,กะนโบได้มีอย่งางานะพี่น้องกับหากไปพี่น้องเอฟซี FC, บัสสุขสุขคุเนาะหากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอสในด้วยเช่นอ,อ้าสุดท้ายน,นี้กะบทเปิดขอจบคลิปในะตอนโม,ม่โม่แล้วแหละข้อตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้าสบ,บายดีเลยสวัสดีพี่น้อง